สวัสดีค่ะ ดร.อุ๋ย EasyInnovation นวัตกรรมสร้างได้ อุ๋ยจะมาชวนทุกคนเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับนวัตกรรม ที่เข้าใจกันแบบง่ายๆ และสามารถประยุกต์ใช้ได้จริง ไปค่ะ
คลาสที่จะทำให้เราเปลี่ยนมุมมองต่อคำว่า นวัตกรรม จากเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องใกล้ตัว จากเรื่องยากเป็นเรื่องง่าย ให้เราเป็นหนึ่งในคนที่สร้างนวัตกรรมได้ด้วยตนเองค่ะ Mindset Tool Set และ Skill Set เป็น 3 คำที่เกี่ยวข้องกับคำว่านวัตกรรม Mindset ก็คือ growth mindset ค่ะ growth mindset ก็คือกรอบความคิดในเรื่องของการเติบโต มองปัญหาตามความเป็นจริง แล้วคำสำคัญก็คือจะดีกว่านี้ถ้า Tool Set เป็นเครื่องมือค่ะ มีเครื่องมือมากมายที่จะช่วยสร้างนวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็น 24 Step MIT Design Thinking Systematic Inventive Thinking Open Innovation หรือ 101 Design รวมถึง Stage Gate ค่ะ และ Skill Set เป็นเรื่องของการฝึกฝน ฝึกฝน ฝึกฝน และฝึกฝนค่ะ โดยเราอาจจะเริ่มต้นจากฝึกฝืนในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย แล้วก็ไปฝึกฝนกันต่อค่ะ ในวันนี้เราจะเข้ามาดู Tool Set ตัวสำคัญค่ะ หรือสิ่งที่เรียกว่า Design Thinking ค่ะ 100% ของคนรู้ว่าเพราะอะไรถึงต้องทำนวัตกรรมค่ะ เหลือไม่ถึง 50% ที่รู้ว่านวัตกรรมคืออะไรค่ะ และเหลือไม่ถึง 20% ค่ะ ที่เราจะเรียนรู้กันว่าเราจะสร้างนวัตกรรมได้อย่างไร วันนี้ค่ะ เราจะมาเติมเต็ม 20% นี้ให้เพิ่มมากขึ้น จากการมาเรียนรู้เครื่องมือตัวหนึ่งที่เรียกว่า Design Thinking ค่ะ Design Thinking หรือกระบวนการคิดเชิงออกแบบค่ะ Design Thinking นะคะ เป็นกระบวนการคิดที่ใช้การทำความเข้าใจในปัญหาต่างๆ อย่างลึกซึ้ง โดยเอาผู้ใช้เป็นศูนย์กลางค่ะ แล้วก็นำเอาความคิดสร้างสรรค์เนี่ยและมุมมองจากคนหลาย ๆ สายมาสร้างไอเดีย แนวทางการแก้ไข แล้วก็นำเอาแนวทางต่างๆ มาทดสอบและพัฒนาเพื่อให้ได้แนวทางหรือนวัตกรรมที่ตอบโจทย์กับผู้ใช้และสถานการณ์นั้น ๆ ค่ะ ย้ำนะคะ เป็นการทำความเข้าใจโดยเอาผู้ใช้เป็นศูนย์กลางค่ะ แล้วก็ทำแนวทางหรือนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์กับผู้ใช้แล้วก็สถานการณ์นั้น ๆ ค่ะ ทีนี้เวลาที่เราจะทำเรื่องของ Design Thinking อ่ะ มันมี 3 มุมมองนะคะ ที่เราอ่ะจะต้องยึดถือ หรือว่าเข้าใจแล้วก็ทำให้ได้ทั้ง 3 มุมมองเป็นสำคัญค่ะ 1 ก็คือความเป็นไปได้ทางธุรกิจค่ะ 2 คือความเป็นไปได้ทางเทคนิคค่ะ แล้วก็ 3 คือผู้ใช้ต้องถูกใจด้วยค่ะ ขาดวงใดวงหนึ่งไม่ได้เลย ทีนี้ถ้าเรา search เข้าไปใน Google นะคะ แล้วก็ถามหาว่า Design Thinking เนี่ยมีโมเดลอะไรบ้าง หรือว่ามีที่ไหนที่พูดถึงบ้าง ที่แรกที่เราน่าจะเจอเลยนะคะ ก็คือโมเดลของตัว Stanford D School ค่ะ ซึ่ง Stanford D School เนี่ยได้พูดถึงกระบวนการ Design Thinking เนี่ยไว้ 5 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ Empathize นะคะ Define ค่ะ Ideate Prototype แล้วก็ Test ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่านอกจากของ Stanford D School แล้วเนี่ย มันจะมีโมเดลของที่อื่นอีกหรือเปล่านะคะ Norman Nielsen Group ค่ะ บอกว่ามันมีอยู่ทั้งหมด 6 ขั้นด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ Empathize ค่ะ Define Ideate Prototype Test แล้วก็ Implement ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็น Self Design Thinking นะคะ ก็จะบอกว่ามันมีอยู่ 5 ขั้นด้วยกันค่ะ คือ Define Ideate Prototype Build แล้วก็ Analyze Double Diamond UK บอกว่ามีอยู่ 4 ขั้นหลักๆนะคะ Discover Define Develop แล้วก็ Deliver ค่ะ แต่ในขณะที่ของ Double Diamond UK ข้างในมันก็จะมีขั้นตอนเล็กๆ มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น mapping who's involved นะคะ หรือ understand people daily experience ค่ะ understanding casual นะคะ influence หรือว่า identify theme ค่ะ รวมถึง rapid testing idea นะคะ refining the business model และสุดท้ายก็คือ measuring impact ค่ะ มันก็จะมีขั้นตอนย่อยๆ อยู่ในนั้นนะคะ แต่ถ้าเราไปดู Andy Oakland นะคะ ก็จะมีทรงคล้ายๆของตัวเมื่อกี้ที่ดูผ่านมานะคะ ก็จะมี discover define develop แล้วก็ deliver ค่ะ แต่ถ้าเป็นของ IBM Design Thinking Model นะคะ ก็จะบอกว่ามันจะมีตั้งแต่ empathize ค่ะ define ideate prototype แล้วก็ test เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่า Columbia ค่ะ เป็นโมเดลที่แปลกกว่าเพื่อนเลยนะคะ ก็จะบอกว่ามี what is ค่ะ what if what wow แล้วก็ what work ค่ะ แต่ขณะที่ Google Design Sprint นะคะ ในอดีตก็จะบอกว่ามี understand ค่ะ define diverge design prototype แล้วก็ validate ค่ะ IDEO Design Model มี 3 ขั้นเองนะคะ คือ inspiration ideation แล้วก็ implementation ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น double loop นะคะ อุ๋ยทำเป็น infinity loop นะคะ ที่ดัดแปลงมาจากของ IBM ที่อุ๋ยชอบใช้นะคะ มันก็จะมีขั้นตอนที่ empathy กับ understand อยู่ด้วยกันนะคะ มี define ค่ะ ideate prototype หรือ blueprint แล้วก็จบด้วย test ค่ะ เป็น infinity model นะคะ ตรง test อยู่ตรงกลางเพราะว่าทุกขั้นสามารถมาผ่านที่ test ได้หมดค่ะ ทีนี้พอเราจะเริ่มใช้ design thinking เราก็จะมีคำถาม ตอนนี้เราเริ่มงง เอ๊ะ ตกลงเราจะเริ่มใช้ตัวไหน โอเค เรากลับมาดูหน้าจอนี้กันค่ะ หน้าจอนี้นะคะจะเป็นการนำเอาโมเดลทั้งหมดที่เราศึกษามานะคะ ด้านบนค่ะ จะเป็นโมเดลของทุกสำนักที่เราพูดมาถึงเมื่อกี้เลยนะคะ ตั้งแต่ Stanford D School Norman Surf นะคะ Double Diamond Andy Oakland IBM นะคะ Columbia Google Sprint IDEO รวมถึงที่เราใช้คือ Infinity Loop ค่ะ ด้านซ้ายนะคะ คือแก่นคิดหรือหลักคิดค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโมเดลไหนนะคะใน Design Thinking ค่ะ แก่นความคิดของมันหรือหลักคิดของมันประกอบไปด้วย 3 เรื่องเท่านั้นเองค่ะ คือ 1 understand ค่ะ 2 ideate ค่ะ แล้ว 3 คือการ test ค่ะ understand คือการเรียนรู้การทำเข้าอกเข้าใจหรือทำความเข้าใจลูกค้าค่ะ จะเข้าใจด้วยวิธีไหนในหลายโมเดลก็จะพูดถึงการ empathize และ define ค่ะ การ understand ค่ะ การสร้าง inspiration หรือ what is ว่ามันสิ่งนั้นมันคืออะไร พูดง่ายๆ กระบวนการ design thinking อย่างที่เราคุยนิยามกันตอนแรก คือการกลับเข้าไปทำความเข้าใจหรือเข้าอกเข้าใจลูกค้า มุมมองของลูกค้าไม่ใช่คิดแทนลูกค้าด้วยนะคะ แต่คือเราเหมือนถอดวิญญาณเราไปเข้าสิงลูกค้าเลยค่ะ แล้วก็คิดเหมือนเขาคิดแบบเขา เข้าใจสิ่งเดียวกับเขาว่าเวลาเขาเดินเข้าไปที่ที่หนึ่งเขายกมือซ้ายมาก่อนเขามีความต้องการอะไร หรือบางครั้งเราก็ต้องลงไปค้นหาว่าตกลง unmet need หรือความต้องการซ่อนเร้นของลูกค้าคืออะไรค่ะ แล้วแก่นเรื่องที่2ที่เราต้องทำความเข้าใจค่ะ คือคำว่า ideate ค่ะ ideate เป็นคำรวมกันระหว่าง idea กับ create นะคะ ideate ก็คือการที่ออกความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆค่ะ เพื่อไปตอบโจทย์หรือไปตอบสนองความต้องการของลูกค้าค่ะ อาจจะเป็นความต้องการซ่อนเร้นที่ลูกค้ายังไม่รู้เลยว่าคืออะไร แต่ถ้าเกิดเราตอบให้ลูกค้าได้ก็จะเป็นสิ่งดีค่ะ และอันสุดท้ายค่ะ คือเรื่องของ test ค่ะ Design Thinking ต่อให้ตัวโมเดลจะเรียกว่ากระบวนการคิดเชิงออกแบบอย่างไร ก็ตามนะคะ เราก็ยัง request การทำ doing ก็คือการลงมือทำ เพราะฉะนั้นแก่นของเรื่องอันสุดท้ายที่สำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของ test หรือการทดสอบค่ะ การลงมือทดสอบความคิดด้วยความรวดเร็วค่ะ เมื่อ test เสร็จแล้วค่ะ เราไปไหนต่อคะ เราก็กลับไป understand ideate แล้วก็ test ค่ะ ถึงแม้ว่าโมเดลหลายโมเดลนะคะ มันจะเป็นเส้นตรงหรือ linear ค่ะ แต่สิ่งที่เราต้องการค่ะ คือการทำซ้ำแบบไม่กลัวการผิดพลาดค่ะ เริ่มลงมือวันนี้ค่ะ ททท.ทำทันทีไม่ต้องรอค่ะ ที่เรามาถึงตรงนี้นะคะ เป็นขั้นตอนของ Design Thinking อย่างง่ายค่ะ น่าจะทำให้ใครหลายคนที่สงสัยเรื่อง Design Thinking เข้าใจขึ้นมาได้บ้างนะคะ แล้วติดตามกันต่อไปค่ะ
สุดท้ายนี้ทุกคนสามารถกด subscribe ติดตามช่องของเราใน YouTube Channel EasyInnovation นวัตกรรมสร้างได้ และช่องทาง Facebook และ Line ที่จะรับข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์ต่อคุณและองค์กรกันค่ะ และอย่าลืมว่า นวัตกรรมไม่จำเป็นต้องหรูหรา แต่สร้างคุณค่าได้ทันที